เจ็บ
คน คนอย่างนี้มันคือเผ็ดเผ็ด อันสวัสดีครับคุณคุณคุณอะไรครับ
หมอมาไปเนาะเนาะ
คุณหมอ
ไอ้แค่เป็นยังไงไปยัง
หมอหมอมันจะใส่ครับ
นี่เราการพันกันเนี่ย
โรงพยาบาลขอนแก่น
จ้าจ้าจ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวหมอมาจากไหนก่อน โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
เป็นตำรวจที่ฉีดค่ะ
เอาสิซะ
นี่คือฉีดค่ะ
อันเรียกเรียกรถพยาบาลไว้นะเขาจะไปอุดรคุณหรอก
ตรวจ ของหมอมาแล้ว ไอ้คุณหมออันโอ้ยโรงพยาบาลขอนแก่นหมอเป็นติ๊กซี่ปฏิอยู่นี่
เป็นใครผู้เดียวนี่ล่ะ
โอ้
นี่เอาตัวตัวตัวท่านไหนตัวท่านไหน โอ้ย
แม่แม่หมอกันวะ แม่เสียใจไทย
ตัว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 ท่านไหน
โอ้ยกูบ่มั่นใจหมอจังไง
โอ้ย
ก็ก็จะ
หมอ
เผาเผาเผามึงว่าเผากูมีของปลาแม่กูได้กูนั่งไปเอา
คุณหมอ
ในหมูคือบ่มีคนดีบอก
ตรวจที่อื่นหน่อยจะไม่ต้องตรวจตรงนั้นน่ะ
หมอมักมองนี่เนาะ
เนี่ยคุณหมอโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเลย
ว่าบ่ได้ยินหยังดอก
พอได้ยินเสียงว่าเอาดิใส่หูเนาะ
ฮะ
เอาดิใส่หูนี่แม่น่ะ
เอาหยังใส่
ขีบข้ออยู่นี่ไหมเอาใส่หู เออใส่หูจังจะได้ยิน
โอ้ยคอยไปเองใช่ปะ
จะข้าว ตายที่ไรจะข้าวตายขาหมอก่อน
เออหมอกำลังต้องใช่ โอ้ย
โอ้ย สามมือสิได้ปัวบ่เนาะโอ้ยเนาะ เฮ็ดบัก
โอ้ย
ไอ้ไอ้เนี่ย
ยากพออีกมันใจละผู้เจ็บปวดว่าไม่ใส่ดีเนี่ย
กูคือว่าเจ็บอยู่นี่ ว่าแล้วกูฝันบ่ดี
เอาตัวตัวตัวไม่ไหน
เอาว่าไป เป็นยังไง
ไปไปทางนี้ทางนี้
ไปนอนที่วงตะเฮิง
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณหมอครับ
นั่นนะจ๊ะ
โอ้ยเคยเคยไปทำคลอดบ่
ไม่รู้หมู่บ้านไปเอ็ดก่อนหาคน
ทำคลอดหาคน
จ้าจ้าจ้า
ปลอดภัย
ตายวัดเนี่ย ไม่ได้ออกลูกจะว่าตายดอก ทีมภาคตายอยู่กลางหนทาง
เอาไปยังก็เด็กดีเดี๋ยวเขา
ตับพิการมึง
ทำที่กัน
โอ้ ยตับพิการ กูบ่เคยได้ยินตับพิการ
แล้วจะตรวจให้
เออตัวข้างหลังหน่อย
เออมันปวดแอวเลยนะ
เสร็จแล้วพี่
เนี่ย
เด็กพี่
ต้องฉีดต้องฉีดยา
แล้ว แล้วทำไงฮะ
ฉีดยา
อ๋อฉีดยาฉีดยาได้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 ยา
ฉีดยา ฉีดยาพะนะ เออ
เก็บฉีดยามาทั้งหมดหรอเว้ย ยายายี่ห้อยังก็ไปยุพุทธ
มันชัก
อ้าว
อุ้ย เขาอุ้มที่เศร้าเราบาดอ่ะ
หมอนอนทับเข็มเข็มเจ้าของมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกกู้ภัย
ไป
กู้ภัยมาสองกู้ภัยมาสอง
โอ้
จากตลอ เออวัดสี่วัดสี่
กูไปกู
เขต เขตวสี่ศูนย์
ไป โอ้ย พี่เลี้ยงคนไข้นั่น
นี่นั่นมันแรงไหม
เร็วเอาเอาคนไข้ไปโรงพยาบาลให้หน่อย
กูให้ไปแรงไหมจังสัน
เดี๋ยวเก็บหลักฐาน
เร็วเร็วเร็วโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ไปเลยไปเลยรีบไป
เออไป
ไปนะ